สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ปันในงวดนี้เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นมาให้โชคแล้วก็ฝันเห็นดารานะครับก็ยังมาเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่น่าจะมีโชคนะครับลองไปติดตามในทางของแม่ปันเพิ่นฝันแม่นคือกันนะครับไปติดตามด่วนๆเลยครับวันนี้มาตามยายเนาะ
ค่ะ
อืมยายว่าเลขยายกับเขาเล่าดีอยู่ก็เลยมาตามให้อืม
ตามเอาลาวติเดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็เลย
ตามเล่าแล้วหรือจะได้คือว่าได้เดี๋ยววันน่ะ
เอาหยังค่ะ
บ่ถามถามผู้มาเอา
จักละ
เอฟ ซี สั่งมา
จักฉันสิเป็น
ก็เออ
สั่งมาเอา
หยังล่ะ
แต่สิเป็นเล่าหรือเป็นฮานอยก็ได้
ลาวติ
จักมันสิจักมัน
กัน
เออ
สิเป็นหยังล่ะ
พอยายไปทั้งสองอันและล่ะ
ก็จังว่า แต่ว่าเขาต้องการอีหยังสันดอกว่าอยู่เดี๋ยวนี้
มื้อนี้ติ
มันนี่ก็เล่าแล้วมันนี่
มื้อนี้ก็ลาว
มื้อนี้เล่าแล้วมื้อนี้
เลขลาว
แต่ว่ายายก็ไปฮานอยอยู่ก็ว่าไปหยังแต่พี่น้องอยากซื้อ
เดี๋ยวหาลางเที่ยเขาก็สิหาน้อยเขาก็
มันก็ถือ
ถือ
อ่า
เพิ่นเอาสองอย่างเด้
ยายสิบสี่มันเข้าฮานอยสองมือซ้อนเด้
เพิ่นเอาสองอย่างเนี่ยเพิ่นซื้อสองอย่าง
แต่ว่ามันต้องบ่ตรงมือแล้วมือแล้วบอก
มันบ่ได้ออกตัวมัน
ก็สั่งเนาะ
เออเห็นแม่นถือตรงมือโอ้ยยายรวย <laughs> มันหลุยไปสองมือคนออกสิบสี่ตั้งสองมือฮานอยอืมเอามือนี่แก้มือยายเฮา
เดี๋ยวไทยให้เอาลาวมา
เอาเอานี่ละมีฝันเนี่ยก็เอานั่นละเอาฝันนี่ละ
แต่ว่าเป็นจั่งซี้ได้บัด
อ่า
บ่ได้ตัวเลขได้บัด
อ่า
แต่หั้งคิดว่ามันสิแม่นอยู่จักมันสิแม่นเลขหยังเท่านั้นล่ะ
เออเอาฟังยายบอกเบิ่งเนาะ
อืม ฝันว่า คือยังเป็นงานแห่งบ่แม่นคนหลายหลายพู้นละอยู่เรือนเก่าหลังเก่าพู้นละบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งอิหยังก็เต็มคนก็หลายแต่ว่าบ่เฮ็ดคือเฮาเป็นงานแต่ว่าอิหยังก็บ่อึดบ่อยากหรอกให้คนกินแฮ่งแฮ่งบ่เฮ็ดกับข้าวหลายๆคือเฮาเป็นงาน
หลังนี้
พู้นหลังอยู่ในบ้านเรือนเก่าข้อยแต่กี้พู้นบัดนี้เลยว่าจั่งซี้เลยยายสิเปิดดากใส่สูนล่ะว่ายายปานมาเอานี่
ที่ให้ยายนั่นเด้อ
<laughs> คนอยู่เรือนก็อีเขียน
เออเออ
ว่าก็เลยย่างไปมาเอานี่ซั่นเลยย่างไปเพิ่นเลยกันกำอันปลาหมึกให้ก็กำปลาหมึกมามาแล้วบัดนี้ก็เลยสิเห็นกล้วยเรือนเจ้าของเพิ่นแม่นแม่ใหญ่บัดนี้เต็มเตียงบักใหญ่เด้กล้วยนั่นกล้วยสุกหมดแต่ว่างามงามปอกออกแล้วหวีเพิ่นเฮ็ดงามๆซ้อนกันไว้จังซี้ท่วมหัวเพิ่นพู้นเด้หวีอันเอานวลออกแล้วบัดเลยว่าโอ้ยกล้วยมากินนะไปหยังสิเฮ็ดหยังห่อข้าวต้มสิคือสิ
เออไปนั่งพุ่น
พี่มานั่งทางพี่แน่เถาะ
นี่มาซั่น
หางเมียว่าได้
มา
นี่
นี่เลี่ยนะ
โอ้ยหนีไป
หางคือยี่ถือว่าได้ดอกเขาเอาสิเด้
มันสิมาอีหยัง
เลยว่าเอ้าคือสิ
พุ่นเด้ของนางเพิ่นสิคร้านยัง
สิห่อข้าวต้มคือสิเฮ็ดหยังคือเฮ็ดหลายแต่บ่ว่าซั่นโอ้ยคันบ่ห่อก็กินจักหน่วยนะเป็นหยังน้อซั่นแล้วไปหยิบมาปอกกินบาดนี้อั่น ซองบ่วังใดยายแล้วก็นั่งปอกกล้วยท่วมหัวเล่าหลอดเปียกกล้วยแต่ว่าเห็นเอาเทือนกันไว้บ่พังได้งามงาม แล้วปอกบักหลายซ้ำอ่างบักไง เลยว่าสิกินบัดนี้ ก็เลยว่า บ่ได้กินดอกได้กินอยากคักปานนี้เลยวางสิ ก็เลยกินหน่วยเดียว กินหน่วยเดียวเมื่อกำปลาหมึกมาแต่น้ำเขาบัดนี้เลยเข่งหลายๆเพิ่นไปยังสิแพงถึงเลยไปหาสองสองบางเข่งจังสิ เพิ่นเอากล้วยออกแล้วไปตองกล้วยละห้องย้ำเข่งมีเข่งหนึงเพิ่นมีปลาอันขี้โกนไหมเขาเฮ็ดสั้นซากลากไปเลยว่าสิเอามากิน เอ้ามันดิบตัวนี่แม่ซั่น ว่ามันดิบก็เลยบ่กินดอก กินกล้วยหน่วยหนึงแล้วปลาหมึกแม่กำอยู่มือนี่กัดกินกัดกินบัดนี้มันกองอยู่เลาะเข่งนี่ ก็กำเอาเต็มกำได้แต่ว่ามือนี่กัดกินกัดกินกินจะว่าอิ่มพุ่น <laughs> กินปลาหมึกนะเลยว่า อ้าวกล้วยนี่แม่นสิเฮ็ดจังไดหรือบ่เฮ็ดจักเที่ยเพิ่นเลยว่า อ้าวสิเฮ็ดละแม่ ให้กินอีกแน่บ่สิกวนพะนะเพิ่นว่า
อืม
เอากล้วยคือสิกวนเลยว่าจั่งซี้ สิกวนบ่ให้ผู้ใดกวนสิกวนเอาเองเพิ่นว่าหลายๆเพิ่นข้างหมอบไงล่วงล่วงกวนสุกแล้วจังกินบ่แพงสิกินเบิดล่ะคันกวนแล้วคันบ่ทันกวนแฮ่งบ่ให้กินพะนะเพิ่นว่า เอ้าคือเป็นจังซี่บัดนี้
อืม
กูอยากกูก็บ่ได้กินได้กินหน่วยเดียวก็มีแต่ว่ากวนซะเกินจังกินกวนหลายปานนั้นมันสิแซ่บอยู่ติเลยว่าจั่งซี้กวนหลายๆมันกินบ่หมดเด้เอาไว้โดนแซ่บคือเก่าคันว่าจะได้กวนคันบ่ทันกวนมันหังบ่แซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าบัดนี้สรุปแล้วบัด
เออ
ตีเบิ่งตีให้ตีเบิ่ง
เอาโหดิแม่นเนาะกันไปเลย
เออ
อืม
เชี่ยวชาญก่อนหมู่
ตีเบิ่ง
กล้วยกับปลาติ
โอ้ยคันมันหลายปานนั้นมันก็มีตัวเดียวนี่หลายเก้าเก้า
เออ
อืม เอามีตัว
ยายว่ากล้วยกับอิหยังก็กัดกินปลาหมึกนี่
เอออันนั้นบ่เกี่ยวแต่ว่าถือว่าเฮาได้กินมันเป็นมงคลอยู่แล้ว
ติ
เออว่าบ่นับบ่นับปลาหมึกกันวะ
อันน่ะ เออ
เพิ่นบ่นับปลาหมึกเพิ่นเอาแต่กล้วย
โอ้ยปกติ
กล้วยก็
แปดเก้าเก้าสั่นแล้วข่อย
กล้วยก็เก้ามันหลายก็สิเก้าเก้าคือว่าเนาะ
เอามี
อีแม่เราเป็นเก่าตลอดเด้อฝันยามใด
เออเอา
เออมันหลายไหม
อืม
เลยแต่ว่าในความคิดนี่ก็จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
อืม
คิดว่า
เอาบ้านหลังเก่ามันเลขที่เท่าไหร่บาท
กวนนี่มันก็เก่าคอยก็จำบ่ได้เด้อ แต่ข่อยมาอยู่พี่ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ
เอ้าเจ้าคือว่าท่านได้เฒ่าปานใด
จำบ่ได้
เอ้า ย่างบ่ทันเป็นยังสิบ่ทันเฒ่าอยู่ติ
เอาสิเอาวันที่ใดเอาของมื้อนี้ติ เอาเป็นวันที่ยี่สิบแปดติ
อืม เปรียบนี่ละเขาจะสิบ่ว่าเฮา ยายยังเกาะกล้วยเก้ากวนเก้าเด้แม่เก้า
เออ
ยังอยู่บัดนี้
ความคิดวันตอน
เออ
มันก็เป็นได้แต่เก้าเก้าแล้วก็มีแปดตัวหนึ่ง
อ่า <laughs>
มันแม่นอีหยังล่ะบัดนี้
บาดนี้อันนึงเด้อบาดนี้สิเว้าสู่ฟังอันนึง
อันนี้ฟันแรกวะเนี่ย
หึอันนี้คือฝันแรก
โอ้ฟันแรก
เออ
เก้าเก้าเนาะแปดเก้าเก้าเนาะ
ฝันแรกแปดเก้าเก้า
แปดเก้าตัดเก้าเก้าเนาะนั่นแหละฟันแรก เนาะสองอันนี้นะทำนี่ละ
เพราะว่าปลาทะเลนี่บ่เคยได้เกี่ยวเลยเลยบ่ตีใส่วันเถาะข่อย
อืม
ตัวที่ปอกกล้วยแล้ว
ข่อยเลยตีว่าแม่ข่อยเป็นเก้าแล้วเพิ่นก็สิกวนเพิ่นบ่ให้กินกล้วยสุกห่อข้าวต้มเพิ่นก็บ่ห่อ
เออ อ่า
บักหลายอีหลีพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้
อืม
หลายก็เฮียนเขาเจ้าเป็นงานแจกข้าวพุ่นแหม
เออ
เราสิกวนผู้เดียวเราไว้ผู้เออ
เพื่อนกันกองกันเนาะกองกอง
กองเทินขึ้นเด้กองขึ้น
กวน
กวนมันยังเก่าอยู่
แล้วเราก็บ่ให้ผู้อื่นไปเมียนแล้วเมียนเอาเองเปลือกกล้วยก็เลย
กวน กวนก็ยังเก่าอีกเด้
เออ
อืมกวนก็เก้าอีก
เออ นั่นล่ะ
เฮ้ยตองเก่าเลย
เออ
ข่อยเลยคิดว่าจังสั่นวันเถาะ
แต่ว่าก็ตีปอกน้ำซื้อดอก ปอกหลายนะ ปอกเปลือกเนาะ
โอ้ยบ่ฮู้เลขบ้านว่านี่แหม
เปลือกเปลือกกับปอใบคือเอา
เออ
ปอกกับแปดเอ้ยปอกแปด
แปดเก้าเก้า
เออแปดเก่าหลังงามคือเอาเอาบัดนี้ฟันสองย่ายเฮา
ฝันแรกไปแล้วฝันสองไป
ฝันสอง อ้าว เอาอยู่ติ
เอา
เอา
เอามึงเอานั่นกดเบิ่งกันน่ะบัดที่นี่
เนี่ยง
ไปเถอะ
ดารารุ่นใหญ่เติบแล้วเด้อบาด
เว้ยรอบบัด
เห็นดารา
อ่า
ฝันเห็นดาราไหม
เออ ตัวใดอะไรเอาบอกวันน้ำกด
ฮะ
บอกวันน้ำกด
เอา มันบ่มีแนวเว้าหลายเด้
เออเอาหน่อยๆมาโลด
มีบอกว่ามันสิไปอั่นเฮ็ดพิธีมงคล ลูกเลยถามว่า พ่อเจ้าสิไปหยังเจ้าบ่เอาสิเงินนำข่อยบ่ เอาซุมื้อเจ้าคือขอเงินข่อยอยู่ลูกว่าบ่ขอมื้อนี้ว่าซั่นผู้พ่อเว้าแฮงๆสิล่ะ กูสิไปอั่นทำพิธีมงคล สิไปหยังสิไปปล่อยปลาพะนะเท่านั้นว่า
อืม
แต่ว่าคันมันกูจำบ่ผิดมันสิชื่อว่าบักหมูไปจังซี่ล่ะ รุ่นรุ่นบักอัน อิหยังก่อนสันติสุขแหม
ถ้าคิดว่า หมูเด้
เออ
สิว่าเป็นรุ่นอันนั้นวะ
คนที่รุ่นหกสิบกว่าวันเถาะ
สิว่าหมูก็สิว่าอย่างนั้นเนาะพวกดารารุ่นอัน
รุ่นเขาอีตุกรุ่นเขาอีดวงตานั่น
จินตลาน่ะ อันดังดังอันท่านสุขกับจินตลาไหม ซุ่มตลกตลกไหมแม่นบ่ ซุ่มเลยดอกตลกตลกน้อยแม่นบ่
โอ้ยมันบ่ตลกดอก
ผู้สาวมียิงผู้บ่าว
ผู้ชายแหม
หมูแต่หมูหยังเนาะบัด
บักหมูแหมผู้ชายแหม
หมูหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ดาราแต่ว่าแม่
เอาเบรกเบรกเข้าบัดเนี่ย
อืม
เบรกหาข้อมูลกัน
กูสิไปปล่อยปลางานมงคลว่าซั่นสิไปหาฤกษ์หา อันยามสิแต่งงาน ว่าซั่น พอว่า บัดนี้เลยว่า ลูกขึ้นเจ้าสิไปปล่อยปลาเข็งหรือปลาคอว่าซั่นผู้ลุง ผู้พ่อผู้ลูกขึ้นกูสิไปปล่อยปลาไหลกับปลาโหลดว่าซั่นว่า ปลาไหลมันเป็นเก้าปลาหลดมันเป็นหกพะนะว่าซ้ำนี่ล่ะ
เขาว่าน่ะ โอ
ไปออดหลอด
้ อืมตรงเขาอายุแล้วตัวนี้
เออ
ทั้งอีหยังแล้ว
ปลาไหลเป็นหกปลารถเป็นเนี่ยคนน่ะ
ปลาไหลเป็นเก้า
โอ
โอ้
้
เว้าน้ำกันอยู่บันไดก็เดย
ปลาลดเป็นหก
มันขับเลขไว้ไหมไง
หืม บอกว่าจะด่วน คิดคักๆ
ว้า เรื่องสงครามส่งด่วน มันพาระเบิด
มันเข้ากันตัวนี้นะ
เขากันแล้วเนี่ย
อายุ
เขาเรียกว่าเรื่องปลาไหลเป็นเก้า ถือว่า
ปลาไหลเป็นเก้าปลาลดเป็นหก
รถเป็นหกถือแล้วเออ
เออเขาบอกว่าจังสั้นล่ะ
เอาก็ตรงอายุเนาะ
มันก็ว่าทำนั่นล่ะมันก็สุดไปเลยมันก็ย่างไปเลยื
อ ม
สิว่ามันบอกเข้ากับบ่แมนมันแต่มันเว้ากับลูกมัน
เออ อะไรเป็นเก้า
อืมมันยังว่าสั่นเว้ยกูเกิดมากูบ่เคยยินเป็นเด้อปลาไหลเป็นเก่าจนว่าว่าพุ่นละวะ
ปลารถ
<laughs> เจ้าของก็เลย
อ๋ออะไรเป็นหกปลารถเป็นเก้า แล้วนั่นละเอาถือก็ละ จบข่าวนี่ละมันเป็นอยู่แล้วเนี่ยเก้าเก้ากับคำ
ปลาไหลเก้า
อืม
หัวเขาลืมครับตัวนี้เด้
ปลาไหลเป็นเก้าปลารดเป็นหยัง
เออ
ที่คิดเขาต้องกลับความได้มา
ก็เป็นหก
เป็นหกมันว่า
เลย เล่าหนักแต่ได้เก้าเนี่ย
เออ
โอ้
เล่ามาได้เก้าหก เอาได้แล้วมีตัวเท่าวันเนี่ย ครบเสร็จแล้ว
หกเจ็ดเป็นหก
เอานะครับ ก็เป็นสองความฝันคุณยายเนาะแต่ว่าเข้ากันปันอย่างเนาะปันปีปันคุยพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝันแรกคุณยายเนาะฝันว่า อยู่บ้านหลังเก่าเนาะจำบ้านเลขที่บ่ได้เด้อนะครับ ในเมื่อ
บ่แม่นล่ะบ้านเลขที่บอกจักเจียดอก
จำบ่ได้พร้อมกันละถามก็จำบ่ได้นะครับ
อืม เนี่ยใดจำไม่ได้ว่าเอา
เออบ้านนี้ ทางไปหาแม่เนี่ยก็แม่ปอกกล้วยอยู่มือถือปลาหมึกไปนำเออทั้งกินทั้ง
อ่า
ไปซอกนั่นซอกนี่ไปพอไปเฮือเนี่ยไปโคเลยมันว่า อยู่ในเข่ง
ปลาอีเฮือปลาที่โกในเข่งบ่เอาว่ามันดิบปลาอีเฮือกองอยู่มันลอดเข่งกำเอาเต็มมือแต่ว่ามือนี่อันยายนั่นมากกัดกินกัดกินเลยยายเจ้าให้มัน
เออ เออ ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้กินกล้วยหน่วยเดียว
อืม
เพิ่นสิกวน
อืม
ครับ
บ่ต้องกินกวนซะเกินเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็บ่ให้ผู้ใดกวนสิกวนผู้เดียวเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็กวนผู้เดียวเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าคนหลายหลายอย่างบ่เฮ็ดหังมันเพิ่นเฮ็ด
โอ้ย คนเพียงหนึ่งเรา
เพิ่นผู้เดียว
คนผู้เดียวระวังเก่าหนึ่งเด้อนะครับ อืม เอา
บ่เก้าหนึ่งแม่มันล่ะประมาณใสหนึ่ง
<laughs> ว่าคนผู้เดียวเนาะ
มันหลายอย่าง
<laughs> เอาแปดเก้าเก้าแล้วพี่น้องครับเก้าเก้านะญาติเด้อนะครับสำหรับกวนกล้วยแม่คนกวนกล้วยเนาะแล้วเพิ่นก็มาฝันเห็นดารา รุ่นใหญ่เนาะหมูดีหลกนะครับเบิ่งข้อมูลมาแล้วนะครับ เกิดวันที่สามมิถุนายน
ลูกได้หมูดีลกลูกเลย
สองสี่เก้าเก้าเนาะ
บักยายแล้วหก
อืม อายุเราเช็คแล้วนะครับ
หก
โอ้ยหกสิบเก้าเป็นเก้าสิบหก
เก้าสิบหกก็สิเฒ่าจ้ะ
จะเขียนยัง
เขียนเก้าสิบหกคือกัน
ว่าก็ว่าขัดขัดกันเนี่ยนะ เอากลับเอาเด้อพี่น้อง
เขียน เอาเขียนคือกันอยู่ลืมนะ
เอาเอากลับเอาเด้อนะครับเก้าหกหกเก้าละ
อายุเขาสิเฒ่าปานนี้
เออ ครับวันนี้ยายว่ามาฝันว่า เราไปปล่อยปลาเนี่ยนะเขาบอกว่าปลาไหลเป็นเก้าปลารดเป็นหก เอาก็ตามนี่แหละพี่น้องนะครับหมอรวยกินผิดขอโทษขออภัยเก้าหกหกเก้าเอารวดครับเอารวดในตัวละ
เขียนแล้วเด้ออายุ
เอาเดี๋ยวโชว์มันกลับเดี๋ยวแกเขาจะเอาไปซื้อเอา
อายุหลายจ้ะ อายุก็เป็น
เออ
หลายเป็นต้องเปลี่ยนเป็น
เออ เอาก็เปลี่ยนหกเก้าตัวนี่เด้อเอา
เก้าหก
เออหกเก้าเก้าหกกลับเลยครับว่าตำรวจ
เก้าหกหกเก้าเปลี่ยนมาทางนี้
เออเอาละเขียนอะไรต่อกันละครับเอา
เก้าอืม
สิริว่าครับตับปีนเนี่ยเนาะวะลี่เนาะ
อืม
มันกลับเรียกไว้เหรอ
แต่ว่ากูว่าเอาคือเป็นจั่งซี้กูคิดว่าวันเถาะ เมียงใดพาว่าปลาไหลเป็นเก้า ปลาลดเป็นหกปลาอันก็เป็นแปดความเจ้าของว่าในใจเจ้าของ
อืม
แต่ว่ามันเป็นหยังจังว่าซั่นงานมงคลมันสิไปเอางานมงคลมันเถาะ
อืม
สิหาฤกษ์หายามแต่งงาน ว่าแล้วมันก็ ไปปล่อยปลา
อืม
ลูกว่าปล่อยปลาเข็งหรือปลาคอ บ่กูไปปล่อยปลาไหลกับปลาโหลดว่าซั่นว่า
อืม
อันปลาไหลมันเป็นเก้าปลาโหลดมันเป็นหกว่าซั่น
อืม
อืม
บอก
ก็ว่าจังซี่ล่ะก็ไปเลยแหม
อืม
เอาเนาะถือว่าฝันดีเนาะ
ค่ะ
เอาก็สรุปเด้อนะครับอืม
ฟันแรกกับฟันสองเข้ากันนะ
เออฝันแรกฝันสองเนาะเอาก็สรุปตามนี้เด้อนะครับคุณยายฝันนี่แหละนะครับเกี่ยวกับแม่เนาะอยู่บ้านหลังเก่าจำบ้านเลขที่บ่ได้ นะครับ ก็เราไปที่นึงเอาละนะครับ ในความฝันนี่แม่กวนกล้วยเนาะปอกกล้วยเทิร์นไว้บักหลายบักสูงนะครับ ตัวยายนี่ก็ ไปซอกเห็นปลาขี้โกอยู่ อยู่หยังก็อยู่เข่งวะ
เข่งบักไงคือเขาแบกมัน
เออ มันนั่งดิบบ่กินก็เลยไปกลับมาปลาหมึกมากัดกิน
ตั้งกระซากอยู่
เนาะ กัดกินกัดกินปลาหมึกเนาะนะครับ แล้วก็
ถือปลาหมึกข้ามือก็กินอยู่ซั่นน่ะก็กินก็ย่างหา
อืมว่าสิขอกินกล้วยแล้วแม่แม่ก็ไม่ให้กินเพิ่นสิไปกวน นะมันเลยตีกันว่าแปดเก้าเก้ากับเก้าเก้านะครับ แล้วก็ฟันสองฟันเห็นหมูดีลกเนาะหมูดีลกเนี่ยเฮ็ดงานมงคลกับลูก ก็เลยว่าจะไปปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาเนี่ยปล่อยปลาไหลเป็นเก้าปลารถเป็นหก มาเช็คอายุเช็คหยังเราแล้ว เกิดวันที่สามมิถุนายนสองสี่เก้าเก้านะครับ อายุกับหกสิบเก้าปีหมอรวยกินพิษกาดเทวดาสุขใสเป็นเก้าหกก็ได้นะครับอ้าวอาจจะแม่นคือว่าเนาะ
อ่า
เทวดาสุขใสเด้อนะครับ เอาตามนั้นพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อเอาโจโจ้ทำงานน้องแม่ปันเด้อนะครับเลขแม่ปันไปได้ทั้งห้าน้อยไปได้ทั้ง
ไปได้หมด
ลาวเด้อนะ
ไปได้
ซื้อไปเลย
เอาให้โชคให้มานสุขสุขคนสวัสดีครับ
อืม
ค่ะไป
เอาขอบคุณยายหลายให้โชคให้มานได้ยายสวัสดีครับ
ไปได้หมดค่ะ
สาธุ
ดีค่ะ